ร้านไก่ปิ้ง ชื่อร้านอะไรดีคะ <laughs> ไก่ปิ้งนะคะ วัดตะพาน ไก่ปิ้งวัดตะพาน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลิศอยู่ที่ตลาดนัดวัดตะพานนะคะ หรือว่าตลาดสายหยุดค่ะ ตรงนี้อยู่ดินแดงนะคะ สามเหลี่ยมดินแดง ใกล้ๆกับอ่าปปสค่ะ ตรงข้ามกันนะคะ ฝั่งถนนใหญ่เนี่ยเขาจะอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกัน ซอยนี้คือซอยศรีวานิชค่ะเพื่อนๆลิศพาเพื่อนๆมาร้านไก่ปิ้งนะคะ สีสวยน่ากินมากเลย อันนี้คือตูด ไม้ละสิบบาทเหรอคะ น้องแบบนี้แบบนี้เท่าไหร่คะสิบบาทเหมือนกันนะยี่สิบนะคะ ตับ แล้วก็มีเนื้อ โอ้ยน่ากิน จะมีราคาสิบบาทกับยี่สิบใช่ไหมคะ พวกปีกพวกนี้เล็กๆนี้นะคะ กินอร่อย ตรงนี้เป็นมุมอร่อยค่ะเพื่อนๆ มีอร่อยหลายร้านมากเลย
ต้มจ๋ามีมั่งไหมจ๊ะ น้องมีไหมล่ะ
ก๋วยจั๊บวัดตะพานนะคะ ตรงนี้ แล้วก็หมูปิ้ง ขนมรังผึ้งเตาถ่านนะคะ ขนมโตเกียว แล้วก็เป็นไก่ปิ้งนะคะ
มีพันห้าไปในเช้าเลย
หาตังก่อนนะคะ อยากซื้อ
อะไรวะ
น้องขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันหยุดวันจันทร์ค่ะ
หยุดวันจันทร์วันเดียว
ส้มเพิ่งเข้ามาเหรอ
ทำส่งด้วยไหม
ค่ะ
ทำ ทำไม่ทันนะคะ สะดวกให้เบอร์ไหมคะ หรือว่ามาซื้อที่นี่ มาซื้อมาทานเอาที่นี่นะคะ ทำไม่ทันเพราะว่าเขาทำขายเองค่ะ ตรงนี้ก็คือตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นวัดตะพานนะคะ อีกร้อยเมตร เป็นตลาดเช้าค่ะ ขายตั้งแต่
มาดูไม่อยาก
ประมาณตีห้านะคะ จริงๆแล้วตลาดเนี่ยแม่ค้าเขามาตั้งแต่ตีสามตีสี่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเริ่มขายกันก็ช่วงเช้าๆก็หกโมงเช้านะคะ ถึงประมาณเก้าโมงประมาณนี้
นอนนานจังเลยดูนาฬิกาตีสี่ครึ่งห้าเลยออกว่าเนี่ยออกมายากเพิ่งจะออกมา เออ ฮะ ยังยัง อ่าห้าโมงหรือสิบแปด ข้าวไหมคะ
อันนี้ไม้หนึ่งค่ะ แล้วก็เนื้อ แล้วก็ปีก
หนึ่งหรือสองคะ
อย่างละอันค่ะ
ปีกไม้ละแปดจ้ะ
เอา
ค่ะยี่สิบแปดจ้ะ เอ้ยเออสามแปดจ้ะ
ค่ะ
เออสามแปดโทษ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 
ค่ะ
หัวใจไม่มีหรอได้
มีหัวใจด้วยอ่ะ มีเครื่องในนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ร้านไก่ปิ้งนะคะ วัดตะพานค่ะ